อัปเดตคาดหมายลักษณะอากาศ 7 วันข้างหน้า 26 มีนาคม 2568 ไปจนถึง 1 เมษายน 2568 ไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ ในช่วงวันที่ 26 ถึง 28 มีนาคม 68 ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนถึงร้อนจัด และควรหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งเป็นระยะเวลานาน รวมทั้งระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงบางแห่ง ในช่วงวันที่ 29 มีนาคม 68 ไปจนถึง 1 เมษายน 68 ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบน ระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนที่จะเกิดขึ้น โดยหลีกเลี่ยงการเดินทางผ่านบริเวณที่มีพายุฝนฟ้าคะนอง หรืออยู่ในที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง ส่วนเกษตรกรควรเสริมความแข็งแรงให้ไม้ผล และเตรียมป้องกันระวังความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นกับผลผลิตทางการเกษตร และสัตว์เลี้ยงของท่านไว้ด้วย รวมทั้งดูแลสุขภาพ เนื่องจากช่วงนี้สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงค่ะ ส่วนชาวเรือบริเวณอ่าวไทย ควรเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือ และหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง เรามาเช็คสภาพอากาศทีละภาคกันเลยสำหรับวันที่ 26-29 มีนาคม 68 ภาคเหนือจะมีอากาศร้อนโดยทั่วไปจะมีฟ้าหลัว และมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่จะมีฝนฟ้าคะนอง 10-20% ของพื้นที่ ในช่วง 26 และ 29 มีนาคม 68 จะมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากทางตอนล่างของภาค 30 มีนาคมถึง 1 เมษายน จะมีพายุฝนฟ้าคะนอง 20-30% ของพื้นที่ มีลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่ง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 26-28 มีนาคม 68 จะมีอากาศร้อนโดยทั่วไป จะมีฟ้าหลัวและมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่ จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ถึง 20 ของพื้นที่ ลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากทางด้านตะวันตกและทางตอนล่างของภาค 29 มีนาคมถึง 1 เมษายน 68 จะมีพายุฝนฟ้าคะนอง 30-60% ของพื้นที่ ลมกระโชกแรง ลูกเห็บตกบางแห่ง โดยในวันที่ 1 เมษายน 68 จะมีฝน 10% ของพื้นที่ ส่วนมากด้านตะวันตกและทางตอนล่างของภาค ภาคตะวันออก 26-28 มีนาคม 68 จะมีอากาศร้อนโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัว จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ถึง 20 ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง 29 ถึง 1 เมษายน 68 จะมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ถึง 60 ของพื้นที่ มีลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่ง ภาคกลาง 26-29 มีนาคม 68 จะมีอากาศร้อนโดยทั่วไป มีฟ้าหลัว มีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่ จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ถึง 20 ของพื้นที่ มีลมกระโชกแรงบางแห่ง 30 มีนาคมถึง 1 เมษายน จะมีพายุฝนฟ้าคะนอง 30-60% ของพื้นที่ มีลมกระโชกแรง ลูกเห็บตกบางแห่งค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออก 26-29 มีนาคม 68 จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ถึง 20 ของพื้นที่ จะมีอากาศร้อน 30 มีนาคมถึง 1 เมษายน จะมีฝนฟ้าคะนอง 30-60% ของพื้นที่และมีลมกระโชกแรง ภาคใต้ฝั่งตะวันตก 26-29 มีนาคม 68 จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ จะมีอากาศร้อน 30 มีนาคมถึง 1 เมษายน จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ถึง 40 ของพื้นที่ กรุงเทพและปริมณฑล 26-29 มีนาคม 68 อากาศร้อนโดยทั่วไป จะมีฟ้าหลัวมีฝนฟ้าคะนอง 10-20% ของพื้นที่ 30 มีนาคมถึง 1 เมษายน พายุฝนฟ้าคะนอง 30-60% ของพื้นที่ มีลมกระโชกแรงบางแห่งค่ะ คลิปนี้แอดมินขอตัวลาไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ